จากสามหนุ่มสายฮามาต่อกันที่หนุ่มหล่อมาดเข้มคนนี้กันบ้างดีกว่าเข้มหัส
ค่ะ
โอ้เข้มจริง
วีร์คุณผู้ชมตอนนี้หนุ่มเข้มออกมาประกาศทำเอาหลายคนต้องตกใจกับข่าวนี้แน่นอน
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขามีลูกกับมุกดาแล้วค่ะ
ฮะเดี๋ยวก่อนฉันเอามือทาบอก
ใครอะจริงเปล่าเนี่ย
จริงหนุ่มเข้มประกาศเองบอกเองเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปเจอหนุ่มเข้มนี่เลย
ค่ะ
ที่งานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดซึ่งหนุ่มเข้มเนี่ยเขาประกาศผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐเลยนะว่าพี่ครับผมมีลูกกับน้องมุกดาแล้วครับ
หืม
หลายคนก็แบบแบบนี้เหมือนกันนะข่าวนะ
ยังไงนะ
เออ
ไม่ต้องตกใจไปค่ะลูกที่ว่าก็คือลูกหนู
เออ เอา
นางชื่อว่าน้องลักกี้เธอ
ก็คือเป็นหนูใช่ไหมหนูเนี่ย
ใช่ก็คือหนูเนี่ยแหละดูที่มือ
เออ
อ๋อหนู
ได้เลย
เออ
อ๋อสัตว์เลี้ยง
มุกดาคู่จิ้นคู่ใจเขาซื้อให้ตอนนี้เขาเลี้ยงมาได้
อ๋อ
2-3 สัปดาห์แล้วจ้าหนุ่มเข้มยังบอกอีกนะว่าโอ๊ยตั้งแต่ได้น้องลักกี้มาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยจากผู้ชายมาดแมน handsome ตอนนี้กลายเป็นผู้ชายอ่อนโยนใช้เสียง2เสียง3เวลาคุยกับน้องลักกี้ซะงั้น ส่วนจะมีตัวที่2หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปเรื่อยๆก็แล้วกันอ่ะลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
มีลูกด้วยกัน มีลูกด้วยกัน2 คน หนู น้องหนูน้องลักกี้ครับลักกี้มุกซื้อให้ ไม่มีเรื่องในอะไรแค่แบบอยากให้เรามีความรู้สึกกับอะไรบ้างแต่พอเลี้ยงก็น่ารักดีซึ่งเราไม่เคยมองภาพตัวเองที่จะมาเลี้ยง อะไรที่แบบนี้พูดโอ้โหผู้ชายผู้ชายแต่พอได้เลี้ยงเขาจริงๆก็อุ้ย ทำไมเราเผลอยิ้มบ่อยจังอะไรเงี้ยทำไมเรารู้สึกดีบ่อยจังรู้สึกตัวเองน่ารักขึ้นบ่อยจัง
เดี๋ยว
นี่
เอา
ก่อนนะ
ไง
ล่ะอืม
ไอ้มีความสุขก็โอเคแต่ทำไมยิ้มบ่อยจังดูอาการไม่ค่อยปกตินะ
ค่ะ ไม่
เขาอาจจะ happy แบบ
มีความสุขอ๋อ
จ้องหน้าเจ้าแฮมสเตอร์ไปก็ยิ้มไปอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อาจจะนึกถึงมุกดาด้วยหรือเปล่าเออ
อุ้ยก็อาจเป็นไปได้นะเพราะมุกดาเป็นคนซื้อให้ไง
ค่ะ
อ่ะส่วนเร็วๆนี้นะคะ26 พฤษภาคมตอนนี้เข้มเนี่ยเตรียมที่จะเดินทางลงใต้พร้อมกับทีมงานสายบุญสายมูอย่างพี่หนิงแล้วก็น้องมุกดาค่ะเขาจะไปไหว้แล้วก็ไปขอพรที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ยังไงก็ขอพรอนุโมทนาบุญรวมถึงอย่าลืมเอาเลขมงคลมาฝากบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
อ๋อ ขอเถอะจ้ะพ่อจ๋า
ฝากบอกผ่านหน้าจอเลยนะ
ใช่จ้ะพ่อจ๋าเออ
ค่ะ อุ๊ยน่ารักมากเลย
ใช่พ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
<laughs>
เอา